แองเจล่าเนี่ยด้วยเราเป็นผู้หญิงเนาะทุกคนก็ต้องมีประจำเดือนอพอเป็นประจำเดือนเนี่ยทุกคนเป็นประจำเดือนกันก็คงปกติอะเนาะประมาณเจ็ดวันสิบวันภายในหนึ่งเดือนแต่นี่นะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตสามสิบวันเต็มๆเลยค่ะแม็กซี่ทุกวันก็คือ เป็นคนสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์นะคะก่อนหน้านี้อ้วนกว่านี้อีกแล้วทีนี้เป็นเมนตอนเป็นเมนตอนอายุสิบกว่าๆนะคะก็ เลือดแบบมาเยอะมากจนเราแบบผอมลงไปเลยค่ะเหลืองเลยคุณแม่แบบตกใจมากคุณแม่พาไปหาหมอนะคะว่าเออทำไมแบบเป็นอย่างนี้คุณหมอบอกไม่เป็นไรสมบูรณ์นะคะคุณแม่คุณแม่เออพอหลังจากเออตอนนั้นมาเนี่ยก็เป็นเยอะมาตลอดจนคุณแม่เนี่ยพอมาเจอบริษัทพอลิน่านะคะพอมีเองเจล่าคุณแม่ก็เอามาให้เราทาน พอทานเนี่ยก็เอ่อตอนแรกก็รู้สึกว่ามันมีมีความเอ่อจากที่สังเกตความผิดปกติในร่างกายคือ เลือดออกเยอะ เยอะเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ามันแปลกตรงที่มีมีสีเข้มขึ้น แล้วก็มีกลิ่นคือจะบอกว่าที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเพราะยาไม่ดีนะคะเป็นเพราะว่าเรากินยาถูกมันขับออกมาค่ะขับความความการที่เราเป็นเมนเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตกค้างภายในเยอะตกค้างภายในเยอะเนี่ยพอขับออกมามันก็จะโล่งทำให้ผิวพรรณเราผ่องขึ้นนะคะเพราะว่าแองเจล่าเนี่ยเอ่ออยากจะบอกไว้นิดนึงว่าผู้หญิงเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่ต้องมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วมีลูกแล้วถึงจะมีเมนที่เอ่อมีประจำเดือนที่เหม็นมีกลิ่นตกขาวอะไรพวกนี้นะคะคือจากดิฉันเองยังไม่มีแฟนยังไม่ได้แต่งงานและยังไม่ได้มีลูกแต่ว่าเป็นคนที่มีเมนเยอะแล้วมีกลิ่นแล้วก็เอ่อตกขาวเพราะว่ามันอยู่ที่การรักษาความสะอาดด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะอะไรที่ไหนยังไงเขาสะอาดขนาดไหนเพราะฉะนั้นก็จะมีตกขาว พอมีเนี่ยพอได้ทานยาตัวนี้เข้าไปนะคะก็ทำให้ตกขาวน้อยลงไม่มีกลิ่นแล้วแล้วก็เลือดเนี่ยเดินตามปกติไม่เป็นก้อนไม่แบบคือดีค่ะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะก็ประทับใจแองเจล่ามากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเงินมันเข้ามาพอเราใช้สินค้าดีด้วยเงินก็มีตามมาด้วยนะคะจากที่คุณพ่อทำให้นะคะคุณพ่อคุณแม่ทำให้และตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราอยากได้มากกว่านี้และก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำเองนะคะเพราะว่าคิดว่าไม่ยากเพราะว่า สินค้าเราก็ทานเพราะฉะนั้นแผนการตลาดหรือว่า ด้วยด้วยด้วย แผนการแผนงานนะคะเราต้องทำได้นะคะเพราะเชื่อว่าทุกคนทำได้เช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ